ธยมปลายอะไรเนี่ย เราเป็นน้องเหมียวนี่ใช่ไหมจ๊ะ
ใหญ่
ว้ายโอ้ยดีเด้อันนี้คือท่าอะไรท่าอะไร ด้วยต่อยแล้วต่อยเราแล้ว โอ้ยเธอ ฉันขอโทษนะฉันต้องขอเตะเธอก่อนนะจ๊ะ ไม่งั้นฉันจะแพ้นะจ๊ะฉันต้องขอเตะก่อนอย่างนี้ใช่ไหมนะมออุ้ยอุ้ยแล้วดูโหดร้ายอ่ะอุ้ยแล้วดูโหดร้ายตึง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 โอ้ยโอ้ย
ใหญ่
น่าสงสารอะความจริงฉันไม่ใช่เป็นคนโหดร้ายแบบนี้นะจ๊ะเธอ แต่ว่าฉันจำเป็นจริงๆฉันไม่ต่อยเธอเธอก็ต้องเอาชนะฉัน ตึงตึงตึง
ตาย
ตายชนะแล้วใช่ไหมอุ้ยพลังเรายังเหลือเฟือเลย ยกที่สองเริ่มขึ้นแล้วนี่เน่นี่เน่โอ้ยน้องเหมียวเขาต้องนี่พลังนี่ อาโชอาเชมาเลยโอ๊ยตายแล้วเธอโอ๊ยอย่าสิอย่าสิอย่าสิอย่านะ
อย่านั่ง
อย่านั่งโอ๊ยอย่านั่งใช่ไหมตรงไหนอะตรงไหนควบคุมการนั่งการยืนอะ
ลากลง
ว้าย ว้าย
ก็
โอ๊ย
นั่ง
ลากลงคือนั่ง ยืนก็คือนะเออตึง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 นี่ฉันไม่รู้เลยเนี่ยฉันเตะมั่วไปหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยอย่าเฮ้ย มาเล่นเราตอนเผลอแล้วโอ๊ยอย่าสิลุกขึ้นมาน้องเมียว
เลยอย่าเล่าเลย
นี่แน่ นี่เลยโอ้
อ่ะ
นี่เราชนะแล้วใช่ไหม โอ้ยน้องเหมียวสาวของเรา
กา
ปิดเลยไหมปิดคลิปเลยไหม
ปิด
แค่นี้ใช่ไหมคะทีนั้นอยากให้แม่เล่นให้
กา
น้องจะลงคลิปแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ยเนี่ยทำไมคู่ต่อสู้เราเป็นน้องหมีอ่ะ
ไม่
อุ้ยอุ้ยน่ารักอ่ะ
รู้
ขอต่อสู้กับน้องหมีก่อนนะ นี่เรามองหน้ากันแล้วสวัสดีจ้าน้องหมีสวัสดีจ้าน้องเหมียวเรามาต่อสู้กันเลยจ้า ชื่อที่ชั่วฟ้าที่อ้อเด้อโอ้ยจ้า โอ้ยน้อง
ต้อง เตะ
หมี
ก่อน
เตะตรงไหนอุ้ยน้องหมีพลังเยอะมากเลยอะดูดิ เดี๋ยวน้องหมีจะเอาคืนเราแล้วอุ้ยนี่ต้องอัดน้องหมีติดกำแพง ตึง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  skill พลังตุ้งเต็งตึงตังตึงโอ้ยน้องหมีเอาจัดค่าไปแล้วอุ้ย โอ้ยอย่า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 
เลยอย่าเล่าลัง
น้องหมี
เย็น
เฮ้ยหลบน้องหมีนี่แน่ โอ้ยอย่านะอย่านะน้องหมีอย่ามาทำข้านะ
เฮ้
ข้าต่อยต่อยมาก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 อุ้ยน้องหมีมีอาวุธนะ อย่าทำที่รุนแรงสิจ๊ะ นี่แน่
แอะ
อุ้ยน้องหมีล้มไปแล้ว
ไก่ โอ
อุ้ยอย่าสิน้องหมีอุ้ยอย่างนี้เราควรหลบใช่ไหมพี่โม
เดิน
ตอนนี้มันปล่อยพลัง เจ้าหมีบ้าพลัง
<laughs>
นี่แน่นี่แน่อย่านะกระโดดหลบมันได้ไหมพี่โม
ลืมบอกแม่ไป
ว่าบอกว่าอะไร บอกสิ
ว่าไม่ได้ต่อยด้วย
เนี่ยจะบอกอะไรตอนนี้เราโอ๊ยไปแล้วค่ะ เดี๋ยวตืด
ไม่
ตืดตืดตืดอุ้ยจะตายแล้วโอ้ย
ได้ ต่อย
ลืมบอกอะไรแม่อีกไหมเนี่ยพี่โม โอเคไหมชนะแล้ว
ไป
ขอบคุณนะสนุกมากเลย
โอเค
มีลูกเขยสอง